สวัสดีค่ะทุกคน เย้ วันนี้เรามาอีกแล้ว ขอโทษนะที่เราไม่ได้ลงคลิปนานมากๆ เราเปิดตู้ก่อน เดี๋ยวจะมีคนเปิดมาชนเรา ต้องเอากระเป๋านี้ อ่ะ ได้แล้ว วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนี่ค่ะ ไม่ใช่น้ำแข็งและไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ หยิบ อ่ะ ไป นี่นะคะ เราจะยืมมาเฉยๆ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ นี่นะคะ เราจะทำเป็นถุงสุ่มสกุชชี่ค่ะ เดี๋ยวเราหาอันนี้ ลายมือไม่สวยด้วย นี่ค่ะ ถุงสุ่มสกุชชี่ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวทุกอันเลยนะคะ ถึงแม้อันที่ให้เพื่อนนะคะ ให้เพื่อนเก่า ถึงแม้อันที่ให้เพื่อนนะคะทุกคน เราก็จะแกะให้ดูนะ เราทำมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 ซองค่ะ มาเริ่มแกะกันเลย เดี๋ยวไปหยิบกรรไกรแป๊บนึง กรรไกรอยู่ไม่ไกลค่ะ โอ้โห แม่เจ้า มาแล้ว อันแรกนะคะ เราจะเริ่มจากอันที่ให้เพื่อนก่อนเนาะ เพราะให้เพื่อนมันมีแค่สองแพ็คเท่านั้นนะคะ เรียกสองถุงก็ได้ นี่ ตัดเลย ตัดห้ามดูคำว่าให้เพื่อน ไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนจะดูไม่ออกเนาะ ปิ้ง อ่ะ เอาผิดด้านนี่ ชิงชงเชงชวิง สกุชชี่ค่ะ เป็นของมิลินค่ะ ก็จะนุ่มๆ ประมาณนี้ นี่ค่ะทุกคน บีบแล้วก็มันก็จะมีกระดาษประมาณนี้ เราใช้ถุงตราม้านะคะ เอา โฆษณาอีกแล้ว ถุงนะคะ ถุงพลาสติกธรรมดาเลยค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ ก็อันนี้ถ้าใส่สกอตเทปเยอะไปมันก็จะแข็ง มันก็จะเล่นยากนะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในขนาดปานกลางเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นสีน้ำค่ะ อันนี้อาจจะแข็งนิดนึง เราใช้สกอตเทปเยอะ ต่อไปเก็บใส่ถุงก่อน อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นให้เพื่อนอันนี้ เราลืมบอกไปค่ะ คือเลข 7 กับเลข 9 คือตามหลอกหลอนเรามากเลยนะคะ เพราะว่า เอ้ย เราเอาคลิปนี้ก่อน อ่ะ คลิปนี้ก่อน ทุกคน โอ๊ย ไม่โฟกัสอย่างแรงเลย อันนี้ถุงนี้ให้เพื่อนค่ะ มาตัดก้านมัน แชบแชบ อุ๊ย อันนี้ตัวอะไรได้ไหมเนี่ย ชิง เรียบร้อยค่ะ สาม สอง หนึ่ง ชิง อ้าว ชิง ชิง นี่ค่ะ ชื่อ CL นะคะ เพื่อนชื่อ CL แล้วก็ง่ายเลยค่ะ นี่ ทุกคน นี่อันนี้ถือว่านุ่มมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบเลยตรงที่เราบีบแล้วมันจะเป็นเงี้ย มันจะเป็นแบบปิดเข้าไปแบบเนี้ย เราจะเอาไปให้เพื่อนนะคะ เราก็เลยต้องพยายามแงะมันออกมา ต่อไปค่ะ สาม สอง หนึ่ง ชิง ชิง อ่ะ กลับด้าน อ่ะ นี่ค่ะ อารินนะคะ ชื่อเพื่อนของเรา อีกคนนึง เผื่อแค้นเพื่อนนะครับ บีบไปเลยค่ะ เราเล่น เราเล่น เราไม่แค้นเพื่อน เราไม่แค้นเพื่อน ไป เก็บเข้าไป ต่อไปนะคะ เราจะสุ่มหนึ่งหรือสองนะคะ เราว่าเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาบอกทีหลัง หลังแกะเสร็จนะว่าทำไมเราถึงเลือกอันนี้ เงียบ อ้าย ไม่ออกไปจากกรรไกร ไอ้เจ็บ เจ็บ อ่ะ โอเค ได้แล้ว นี่ นี่ อ่ะ กลับด้าน เห็นไหมเนี่ย นี่ จะเป็นหมีนะคะ เราจะชอบระบายสีแบบชุ่ยๆนะ นี่ เล่นได้ แล้วก็ใส่ซองอันเล็กๆไว้นะคะ เราไม่ได้เขียนซองสุ่มสกุชชี่อะ เราลืม อุ๊ย อะไรติดผมมา โอ้ อันนี้ติดผมมาค่ะ นี่ อันนี้เขียนค่ะ สุ่ม อะไรนะ สุ่มสกุชชี่ค่ะ ถ้าให้จำได้ อันนี้น่าจะเป็นชานมไข่มุกนะคะ อ้าว ไม่ใช่ค่ะ เป็นไข่ดาวด้วยล่ะ เงียบ โอ้ย ไข่ดาวยู่ยี่ นี่ค่ะ เราจะมีไข่ดาวสองแบบ อันนี้น่าจะเป็นแบบที่สองที่เราทำนะ ทำไมบางเราทำทุกอันมาแข็งจัง ถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราเล่นเกมอยู่นะจ๊ะ นี่ เอาไปอันนี้ ตุ๊กตาด้วย โอ้ โอ้ย อีเอ้ย อย่าเหยียบนะ อ้าย ต้องสุ่มหนู ทุกคนคะ ดูเหมือนว่าเราต้องย้ายทัพมาบนเตียงนะคะ หยิบกรรไกรมาค่ะ โกสกุชชี่ของเรา อ่ะ นี่ค่ะทุกคน มา ไปค่ะ โอ๊ย ติดผม ตัดผมไปด้วยไม่ได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง ชิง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 ได้ ปะปุ้งอะไรนะ ชานมไข่มุกแบบขี้เกียจค่ะ เวอร์ชันขี้เกียจเพราะว่าเราไม่ได้ระบายสีอะไรเลยนะจ๊ะ มันจะมีแบบไม่ขี้เกียจสองแบบนะ อีกสองแบบเดี๋ยวเราเอามาให้ดูทีหลังเนาะ เรามาตั้ง iPad มันก็เยอะเกินนะ อ่ะ ไปหยิบนี่ ต่อไปเราจะเป็นนี้ อันตอนแรกๆใช้สีม่วงเขียนใช่ไหมคะ อันนี้ใช้ดินสอเขียน ตัดเลยจ้า ตัดข้างล่างดีกว่า ตัดตัดตัดรู้ไหมคะทำไมเราถึงมาทำสกุชชี่ เพราะว่าพ่อเราไม่ยอมให้ซื้อของเล่นค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ เราก็เลยต้องมาทำเองโดยใช้ของที่บ้านชิงสองชิงนี่ค่ะ เป็นชานมไข่มุกที่ไม่ขี้เกียจค่ะ เพราะว่าเราระบายสีนะ นี่ฝาจะเป็นสีม่วง หลอดจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็จะมีตาหยี แล้วก็มีแก้มชมพู มีปากนะคะ แต่ปากมันอาจจะกลมกลืนไปนิดนึง แล้วก็จะเป็นเม็ดมุกเหมือนชาไต้หวันของเซเว่นนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนะคะ มีด้านหลังด้วยเนาะ หน้าหนังคือเราเก็บ detail ดีมาก แต่ว่าตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เก็บเนาะ เพราะว่าเราไม่มีกระดาษเพิ่มค่ะ กระดาษหมดแล้วค่ะ ความจริงมันก็ไม่หมดหรอกนะ แต่เราแค่ขี้เกียจ นี่เก็บใส่ถุงแล้วไปอันต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้แล้วกัน นี่เป็นดินสออีกแล้วจ้า นี่ โอเค ห้ามตัดโดนคำว่าซองสุ่มสกุชชี่นะคะ เราก็เลยอาจจะต้องหันเข้าหาตัวเองนิดนึงนะตอนตัดชริงชิงชิงริงรงไข่ดาวอันแรกที่เราทำจะมีหน้าด้วยนะคะ นี่ จะเป็นตาหยีแล้วก็หน้ายิ้มมีจมูกด้วย ข้างหลังมีโต๊ะไม้มาติดนิดนึงเป็นเศษโต๊ะไม้นะคะทุกคนอ้าวลืมใส่ถุงนี่ใส่เข้าไป เดี๋ยวตอนหลังคลิปเราก็เอาสกอตเทปปิดเหมือนเดิม เขาเรียกว่าตัดเองปิดเองค่ะ ต่อไปอันนี้ไม่ได้เขียนอีกแล้วทำไมเราขี้เกียจอ่ะอ๋อใช่ ลืมไปตัวเองเป็นคนขี้เกียจ เราจะมาลองแบบฉีกกันบ้างไหมคะทุกคน นะมันแข็งเกินไปค่ะอู้ฉีกได้ค่ะ แต่มันพังหมดเลย โอเค ตัดง่ายกว่านะ โอเคค่ะทุกคนสรุปมีคำตอบว่าตัดง่ายกว่าค่ะ อันนี้เป็นเปล่าๆนะคะ แต่ว่าเนื้อค่อนข้างนุ่มค่ะ เห็นไหมคะทุกคนอันนี้เราทำมาวัสดุมันจะเป็นแบบนี้ใช้ถุงพลาสติกใสกับสกอตเทปจ้ะ เอามาพันๆกันแล้วก็อย่าพันเยอะ ถ้าพันไม่เยอะมันก็จะเป็น นุ่มๆสกุชี่สกุชี่แบบนี้ รู้สึกเหนื่อยมากเลย ตอนทำนี่พอตรงนะคะ เหนื่อยมากค่ะ อุ้ยแม่ดีมากไม่ซุ้มไม่เสียงเลยเคาะหน่อยก็ได้ตกใจ โอ้ไม่ทันแล้ว นี่ค่ะทุกคนอันนี้ อย่าแกล้งน้อง
นี่ นี่ โอ้ย
นี่ค่ะ
องครักษ์เหรอ นี่นี่นี่
เดี๋ยวเอากรรไกรตัดหลังเลย ตัดเสื้อหาเลยดี นี่ทุกคน เราจะมาตัดกัน อันนี้เป็นสีม่วงอีกแล้วจ้า เรามาตัดกันเลย เช็ค ว้าวชานมไข่มุกเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาอีกแล้วจ้า นี่นะคะจะเป็นตาแบบนี้ แล้วก็ปากจะเป็นเหมือนเขี้ยวอะไรอยู่สักอย่างนะคะ ชาไข่มุกเป็นเม็ดมุกสีน้ำตาลเหมือนกัน แล้วก็ฝาจะเป็นสีชมพู เอ้ยเขาเรียกว่ากระดาษแปะข้างบนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าจะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลอดสีเทาเหมือนกันข้างหลังแล้วก็ทำเหมือนข้างหน้านะ แต่ว่าแค่ไม่มีหน้าเฉยๆเย้ อันนี้คืออันที่ทำอันแรกเลยนะคะ อันนี้คืออันแรก ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนทำนะคะ แต่น่าจะเป็นคลิปต่อไปเนาะ คลิปอีกประมาณเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะแบบอันนี้เป็น ดินสออีกแล้วจ้า ตัดกันตัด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  นี่ดูเฟอร์นิเจอร์ให้หนูยัง เดี๋ยวเราจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ แต่เราใบ้ให้ว่ามันต้องใช้เฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวเรามาใบ้ เดี๋ยวเราจะมาใบ้อีกทีหนึ่งนะคะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีหนึ่งในคลิปที่เราได้สิ่งนั้นมาแล้วนะ โอเค นี่เป็นน้องอาโวคาโดผ่าครึ่ง ข้างหลังก็จะเป็นผิวเอาเปลือกอะโวคาโดเหมือน แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้เก็บ detail เหมือนเดิม นี่มีเม็ดอะโวคาโด เนื้ออะโวคาโด แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะผิวเปลือกอะโวคาโดค่ะ ไม่รู้จะเรียกอะไรหรือเรียกเปลือกแล้วกันนะคะ ใส่ถุง เดี๋ยวเราจะสอนเย็บถุงด้วยนะคะ มันเข้าไปในใต้พรมพรมมาแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ โอ้โห อันนี้ ไม่ได้เขียนนะคะ แต่ตุงใหญ่มากค่ะ มาตัดกัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถุงให้อันนี้ใหม่เราไหมตัดบ่อยเกินไป เราแอบตัดมาก่อนแล้วนะ เราแอบตัดเล่นสุ่มกับตัวเองมาก่อนแล้ว ไม่มีอะไรว่างเปล่าเราเล่นค่ะเราเล่น นี่เป็นหัวจุย หัวจุยอะหัวจุย ใส่ลงไปเลยจ้า ยัดลงไป ปรุบ เดี๋ยวต้องทำถุงให้น้องใหม่ละ อันนี้ไม่ได้เขียนเหมือนกัน หลังๆนี่จะเริ่มไม่ค่อยได้เขียนแล้วนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เพราะเราขี้เกียจเนี่ยแหละค่ะ นี่ เศษที่ตัดออกมาก็จะเป็นเงียบ อ้าว แล้วเราจะโชว์เศษทำพรื้ อ่ะ อ่ะ ปิ้ง อ่ะ กระเด็นไปแล้ว มันคือสิ่งที่เราทำวันนี้ค่ะ คือไอติมนั่นเอง เป็นไอติมรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็โคน อาจจะชุ่ยๆนิดนึง อาจจะ อันนี้แข็งค่ะ มือสั่นเลยเห็นไหมคะ แข็งจริงค่ะ แข็งจริง เจรับประกันได้ นี่ ไม่เขียนอีกแล้ว นี่ ตัดไปเลย ตัด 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 อ่ะ ตัดไม่ได้ อาจจะแข็งนิดนึงนะ ถ้าตัดโดนสกุชชี่ อีฉันร้องไห้นะคะ ร้องไห้นะคะ ชิงชงชิง เป็น ตอนแรกเราว่าจะทำเป็นหมอนนะคะ แต่สุดท้ายมันก็รอดนะ ถ้าเราบีบให้มันเป็นประมาณนี้มันก็รอดอยู่ มีความแข็งเล็กน้อยนะคะ ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้จะมีความนุ่ม ข้างหน้าเนี่ยเราชอบนะ มันนุ่ม มันนุ่ม โอเค หมดแล้ว นี่นะคะ เราแกะหมดแล้ว ว้าว แล้วเราก็จะทิ้งเศษไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บทีหลังจบคลิป ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย